ครับ นี่มาอยู่กับผมอีกแล้วยินดี วันนี้มาเปลี่ยนเกมบ้างนะครับ สำหรับวันนี้เรามาอยู่กับ Free Fire นั่นเองนะครับ เนื่องจากนี้เป็นรหัสเก่า ก็เลยจะมีของเยอะนิดหน่อย แต่ฝีมือผมไม่แน่ใจว่าจะดีหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าวันนี้เริ่มต้นในโหมด 4v4 แล้วกันนะครับ ท่านพี่น้องเอ้ย เอาล่ะ ตาเมื่อกี้ก็บอท ตานี้ก็บอทนะ ถึงว่าดูไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วกูจะไม่พูดนะ เหี้ย ขี้เกียจ แตก
First blood.
แตก ดาวเลย มึงจะหนีไปไหนแค่นั้น โอเค
Double kill. Double kill.
แตก ไม่ easy แล้ว เพราะแม่งเป็นบอท โอ้ยเหี้ย ทำไมกูสุ่มเจอแต่บอทวะไอ้สัส โอ้ยเหี้ย
First blood.
ไอ้เหี้ย ยิงโง่ๆไปเลย
Double kill.
เดี๋ยวผมตัดไป เดี๋ยวกูตัดไปฉากหน้าเลยแล้วกันนะ เผื่อว่าจะเจอคน ครั้งนี้กูค่อยเจอคนหน่อย โอเค
I trained myself for this on Bermuda.
อะไรแค่นี้ก็แค่เหรอ
Help me!
First blood.
Help me!
Double kill.
เฮ้ย เหี้ยเอ้ย เสียแม่งจนได้สัตว์ ไม่ชุบกูด้วยนะ
Head there.
ยิงเล่นหาพ่อมึงอะ
First blood.
ตาย ตาย
Need equipment. Thanks.
เฮ้ย
Double kill.
โอ้ย เหี้ย ตกใจหมดเลย เอ๊ะ
Need equipment.
มา เวทวงชัยชนะกูคืน
Resources here.
ยืนเอ๋ออะไรในบ้าน นั่น ยืนเอ๋อไอ้เหี้ย
Thanks.
บ้านอีกก็ดิ
First blood.
กูก็มีเพื่อน วางอะไรของมึงอะ
Kill.
คุย สัตว์ ทรงแอคแหละ ชนะกูรอบแรกเนี่ย
Look at me go. I'm not the old me no more.
แอคแรก แอคแรก ไอ้เหี้ย โอ้ ชิวๆ ชิวๆ ไป ลืมเรียกเลย สวัสดี ไอ้จ๊อด มา เอาละ มา เข้าสู่โหมดตั้งใจ
First blood.
ดีมากอ้าย กูเรียกอ้ายเฉยเลย ไอ้เหี้ย มันเป็นผู้หญิง
Triple kill.
เอ้า กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย กูวิ่งเล่นโง่ๆ ไอ้สัส โอ้ กูยังเป็นต้องซื้ออะไรเพิ่มไหมนี่
Go. I'm not the old me no more.
ถ้าแบบกลัวเฮียเนี่ยแหละ
Here.
อือฮึอันที่เหลือก็ไม่มีให้เราซื้อเห็ดเล่นนะเอาละมา
Thanks.
ยิงเล่นทำไมเลยไม่ฟังนะ อุ้ย วัดยายแตกยังไม่ เอ้า ยิงมาให้กูยิงเอ๋ยซะเออซะงั้น ไอ้เหี้ย โอ้ยเอ๋ยไอ้เหี้ยตานี้เร็วๆไปสัตว์โอ้คนไทยบ่นี้โอเค
That helped me work up my appetite. Mukbang time.
โอ้กูคิว7เลยเหรอ ชนะกูครั้งแรก เก่งเลยเก่ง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 เลยเอาละโอเคเอ๊ะมันคืออะไรวะอะไรไม่รู้ เอามาก่อนที่เหลือก็ไม่มีอะไรละโอ้เป็นกล่องศพเหรอลืมนะเย่ยูโรสกินเลยเว้ยโอเคเอาละอันนี้ต่อเลยเออเอาละเข้าสู่เกมแล้วลงไหนดีทุกคนอันเนี้ยเชี่ยกลัวไกลยังวะเนี่ย โอเค
Know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
เอาตรงนี้แหละ เฮ้ยมีศัตรูอยู่ด้วยวะ โอเค เอามาทำหาอะไรวะ โอเค ปืนดี โอ้ เอ๊ะ ได้ปืนระเบิด What ได้แบบงง บอทนะนี่ โอ้ยสัตว์กูตกใจหมดเลย
Double kill.
ไอ้เหี้ยนี่ เออมันใช่กระสุนอันเดียวกันกูเอาอันนี้ออก เออเนี่ยคนละกระสุน เชี่ยนี่กูมันมีประโยชน์วะ ปืนระเบิดอะ ช่างแม่งแต่กูไม่ใช้อะ ไม่ใช้แค่สองปืนนี้อย่างเดียว โอเค ลูกโม่ไม่เอาครับ ยอดนิยม ไม่ถนัด โอเค เอาสองนัด กระสุนเท่าๆกันเลยวะ เฮ้ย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  โอ้โหเฮีย
Triple kill.
แค่นั้น มาเพื่ออะไรวะตัวประกอบโง่ๆไม่มีเฮียอะไรเลย โอ้กูเผลอมาร์กจุดเลยละ โอ้ โอ้ยเฮียโอ้ กระสุนเต็ม ขอบใจ ไป นี่จะเป็น Free Fire EP แรกที่กู สวัสดีไอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เวน โอ้ สวัสดี หนีเหรอ หนีเหี้ย มึง
Quadra kill.
เชี่ยนั่นไปไหนอะ กระสุนสำคัญ ไอ้เหี้ยนั่นไง เห็นกูด้วย อ่ะ ดูสิ ใครจะตอดแรงกว่ากัน
Dominating.
ไปดิ หาลองเล่นปืนกูอะ เออ กูรู้แหละว่าบอทไอ้สัส ไอ้สัส กูรู้ว่าคนไม่ใช่ ไอ้เหี้ย มึงบีบยังไง เหี้ยอยู่ใกล้ๆ เนี่ย เอากระสุนมาสองนัดกูอ่ะ เอากระเป๋าเต็มเลย นี่แหละ อันนี้ไม่มีสกิน แต่ไอ้เหี้ยนี่กูมี แอร์ดรอปวะ ใครแม่งเอาแอร์ดรอปลงวะ เฮ้ย ใครมันยิงอะไรกูนักหนา กูเห็นแล้ว หันกลับอย่างไวเลยนะพี่ ไอ้เวรนี่ ว่าแล้วไม่เราเจอ แอร์ดรอปลงอย่างเงี้ย บอทไม่มาไม่ได้นะ บอทต้องมีส่วนร่วม แล้วตอนนี้วงเริ่มบีบแล้ว ผมว่าผมย้ายไปบ้านหลังนู้นดีกว่า โอเค แดก โอ้ย ว้าว โอ้ my god กูแดกได้อีกรอบด้วย ถึงแม้จะเสี่ยงแต่กูขอแดกอีกรอบ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยว กูเห็นละ แม่งยิงกันอยู่นู่น โอ้ย ไอ้เปรต ไอ้เหี้ยนี่ก็ โอ้ย สัตว์ เป้ง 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 ความแม่นไง แตก
Rampage.
แล่นกลับมาเฮ็ดหยัง
Killing spree.
แตก
Wow.
โอเค เอากระสุนแค่นี้แหละ โอ้ย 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 อ้าว อ้าว บักห่านี่ เล่นของสูง บักควย เล่นกูเกือบตาย บักสัตว์ มันบอทจริงบ่ ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ ตอดกูเกือบตายเวร วงใกล้บีบแล้ว วงบีบแล้ว บอทเต็มเลยกู แรงซิลเวอร์ ไอ้สัตว์ มึงไปไหน
Killing spree.
เห็นที่ไหนกูเอาหมด เนี่ยปักหลักอยู่นี่ได้อยู่ ไกลๆ What? โอ้โหย เออ มึงยิงไปเลย ยิงระยะไกล ไอ้เวร โอ้ ด้านหลังก็มี ฮะ เออ โอ้ย โอ้ย ทุกคนว่ามันขึ้นมาไหม มา เชื่อเมื่อกี้ไม่น่าใช่บอทอะ โอ้โห ไอ้บักสัตว์นี่ละ
Killing spree. Killing spree.
โอ้ย ไอ้เหี้ย กูไม่เอาแม่งละ เออ สามคน ฮะ เออ ไอ้เหี้ย อะ อุ้ย อุ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ใครวะ บักสัตว์ บักห่านี่ ไอ้เหี้ยนี่คน ไอ้เวร
Killing spree.
เชี่ยเอ้ย แม่งแหลก ไม่ได้มองหลังเลยกูไอ้สัตว์ แค่เตะ แต่อย่างน้อยแรงกูก็ขึ้น โอเค เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กูด้วย ไม่งั้นกูจะไปลากคอมึงถึงบ้าน สำหรับวันนี้ขอตัวไปละ ขอตัวนะครับ ละ
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
บาย
Starving.